เราจะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิง เราจะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงกันแต่ภายในมันคือ ครับ นี่เราไปต่อสู้ตัวอ้วนกัน เย่ เออ ถ้าเต้นอย่างนี้มันไม่รู้ว่าเป็นไง โอ้โห โอ้ เจอคนหนึ่ง ถ้าผู้หญิงนั่นแหละ โอ้โห ตอนนี้ โอเค ผมมาแต่จริงๆแล้วตัวนี้มันก็แอบแก้ผ้า โอ้โห โอ้โห ผมเป็นอันดับที่เท่าไหร่ โอเค แล้วก็เป็นผู้หญิงเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เป็นผู้หญิงเรียบร้อย โอเค จริงๆ ผมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จริงๆก็ เป็นผู้หญิง แต่ในชีวิตจริงเป็นผู้ชาย <laughs> ผมจะแต่งตัวเป็นผู้ชาย ผมจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบนี้แหละเนี่ย ดูค่ะ แต่มันก็ นั้นก็ เต้นท่า ผู้หญิงเซ็กซี่ โอเค โอเค ถ้าผม เต้น แล้วก็ผมทำให้ดู อ๋อทำบั๊กได้อยู่ว่ะ แล้วผมก็สามารถทำบั๊กได้เหมือนกันนั่น เอ๊ะมีคนยิงผมด้วยเอ๊ะนี่เอ๊ะ โอ้ ภาพที่ไม่